วันนี้มาพูดถึงหนุ่มก่อสร้างหรือหนุ่มโรงงานจนๆ มันมีนะเขามาจากข้างประเทศนี้ เนี่ยเรานะอยู่เยอรมัน แต่คนเนี่ยหนุ่มที่จนจนจนที่หมายถึงตรงนี้คือจนกว่าเยอรมัน ข้ามมาทำงานโรงงาน ข้ามมาทำงานก่อสร้าง ข้ามมาทำงานที่ใช้แรงอะนะไม่ใช่งานนั่งโต๊ะนะ งานใช้แรง พวกนี้ก็จะเป็นพวกประเทศชาวโรมาเนีย ประเทศข้างเคียง มันมีหลายประเทศอยู่ ประเทศที่จนๆเขาจะเรียกว่ายุโรปตะวันออก เราไม่ได้ดูถูกว่าเขาจน แต่คือเราบอกว่าเขาจนกว่าทางภูมิภาคเยอรมันไง สภาพของเขาตอนเขามาอยู่ในเยอรมัน รู้ไหมว่าเขามาอยู่สภาพไหน เขาจะอยู่ในห้องห้องเดียว แล้วห้องห้องนั้นก็จะนอนรวมกันอยู่ถึง10คน ถ้าดีๆหน่อยอาจจะอยู่แค่6คนนะสลับกันเข้าสลับกันออกไปทำงาน นั่นแหละ ที่เรียกว่าคนจนฝรั่งจน เราไม่ได้ดูถูก แต่เราพูดความจริงให้โลกรู้ เราพูดความจริงให้ฟังว่าสภาพคนที่นี่เขามีสภาพยังไงบ้าง เราไม่ได้ดูถูก คิดสมัยนะ เขามาจากโรมาเนียที่เรารู้จักนะ เขามาจากโรมาเนีย แล้วเขาก็จะมาเช่าห้องห้องหนึ่ง แล้วก็จะถัวเฉลี่ยกัน หรือว่าเจ้าของโรงงานหาไว้ให้ แล้วเจ้าของโรงงานมาหักเงินเดือนเขาค่าห้องค่านอน ค่าอะไร ค่ากินนี่ไม่เกี่ยว เขาจะมีห้องให้นอนให้พักให้อาบน้ำแค่นั้นแหละ แล้วก็ลุกไปทำงาน ห้องเนี้ย6คนนี่ถือว่าน้อยที่สุด บางห้องถึง10คน คือคนนึงเข้ากะเช้าก็ไป คนนึงเข้ากะกลางคืนก็ไป อีกคนเข้ากะเช้าก็เข้ามานอนประมาณนี้ นั่นน่ะ คือคนจน ฝรั่งจน เราไม่ได้หมายความดูถูกเขา แต่เราพูดให้ฟังว่าฝรั่งจนเป็นยังไง แล้วเขาลำบากยังไง ฝนตกพรำพรำหิมะตก เขาก็ต้องทำงาน เห็นไหมเนี่ย นี่เขาก็ยังทำงานกันอยู่นะ แต่เขาไม่รู้ว่ามาจากชาติไหนบ้าง แต่ที่รู้ๆพนักงานที่ทำงานก่อสร้าง พนักงานที่เป็นทำอยู่ในโรงงานเขาเป็นฝรั่งจน สำหรับฝรั่งที่ทำงานก่อสร้างแล้วรวยนะ พวกนี้คือพวกรับเหมาก่อสร้างค่ะ แยกให้เป็นนะคะ แล้วแยกคอนเทนต์ให้เป็นว่าเขาทำคอนเทนต์อะไร โอเคไหมดราม่ามาอีกได้นะดราม่ามาเยอะๆ ข้างล่างเนี่ยดราม่ามาเยอะๆนะ